ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลนะครับมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาพบกับคลิปพิเศษแล้วครับ หลังจากที่บ้านสมหวังชาแนลนะครับโดยผมนะครับได้ออกสำรวจราคางัวตามท้องตลาดนัดโคกระบือไปหลายสถานที่แล้วครับ ทุกสัปดาห์นะครับก็มีคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้ติดตามนะครับ แต่ปรากฏว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับอังคารที่10พฤษภาคมบ้านสมหวังชาแนลนะครับออกไปสำรวจราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางนะครับเป็นเสาร์ที่มีฝนนะครับมีฝนตกนะครับ ลิ่นนะครับฝนตกไปปล่อยนะครับลงมากับสนามกระบอ สะดวกปานใดแฉะนะครับแล้วก็ ในห้อยนะครับ ผู้เพิ่นมา ซื้อขายงัวนะครับขายควายกับบ่หลายนะครับ เบาบางพอสมควรบ้านสมหวังก็ได้ไปถ่ายทอดสดนะครับหรือไลฟ์สดนะครับ ก็ปรากฏว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นในด้านเทคนิคแล้วครับการตั้งกล้องนะครับอาจจะ บ่ถูกนะครับตั้งกล้องเฮ็ดให้ท่านผู้ชมนะครับแฟนคลับแฟนเพจพ่อแม่พี่น้องนะครับเบิ่งแล้วแต่แข้งเบิ่งนะครับ <laughs> เบิ่งบ่สะดวกนะครับมันคือบ่คือเก่านะครับ ก็เป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งบ้านสมหวังชาแนลก็ต้องยอมรับข้อผิดพลาดนี้นะครับ เพื่อสินำมาปรับปรุงในครั้งต่อไปก็ต้องกราบขออภัยนะครับแฟนคลับแฟนเพจพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่มาขอโทษขออภัยแหละครับ ก็คิดว่านะครับใน คลิปต่อๆไปบ้านสมหวังชาแนลสิตรวจสอบให้ดีนะครับก่อนปล่อยคลิป รู้สึกว่าเป็นครั้งที่2นะครับที่บ้านสมหวังปล่อยคลิปออกไปแล้ว ก็เผลอนะครับลืมตรวจสอบการตั้งค่าหน้ากล้องนะครับเหตุให้ภาพตะแคง เหตุให้เบิ่งยากนะครับเบิ่งยากบ่สะดวกในการเบิ่งก็ เป็นผลให้ยอดวิวยอดผู้ที่ชมนะครับบ่หลายเท่าที่ควรนะครับบ้านสมหวังชาแนลได้ ปรับปรุงแก้ไขนะครับคลิปที่แล้วปรากฏว่าแก้ได้แต่ว่าคลิปนี้แก้จะได้ก็บ่ได้นะครับปรากฏว่าเขาโปรแกรมแก้ไขก็ยังเฮ็ดบ่ได้ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านสมหวังชาแนลยังบ่ ได้มีประสบการณ์นะครับในด้านนี้หลายปานใดนะครับ ก็ได้พยายามนะครับเต็มที่อยู่ นะครับแต่ว่าก็บ่แก้ได้ก็เลยได้ปล่อยคลิปออกไปแบบนั้นนะครับ คันสิลบก็ยังมีประโยชน์อยู่สำหรับเกษตรกรบางท่านสำหรับการเปรียบเทียบราคางัวราคาควายหรือ เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจที่ได้ เบิ่งนะครับราคางัวราคาควายในช่วงก่อนลงไฮ่ลงนานะครับก็เลยบ่ทันกับบ่อยากลบนะครับก็เบิ่งแต่แข้งเบิ่งนะครับก็ต้องขอโทษขอไฟฝากขอโทษอีกครั้งหนึงนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ ได้รับชมนะครับมันก็บ่สะดวกในการดูในการชมบันไดนะครับก็ สัญญาไว้ว่าคลิปต่อไปจะบ่ให้เกิดข้อผิดพลาดอย่างซี้อีกนะครับ ครับในคลิปนี้นะครับ ก็ นอกจากจะมาขอโทษขออภัยในคลิปที่แล้วในการถ่ายทำการตั้งค่าของเครื่องมือ บ่ถูกต้องนะครับเฮ็ดให้เบิ่งยากแล้วก็ตามสัญญานะครับบ้านสมหวังชาแนลนะครับ เดินทางมาถือว่าไกลพอสมควรนะครับมียอดผู้ติดตาม 5,000 คน 5,000 ท่านนะครับที่ติดตามบ้านสมหวังชาแนลซึ่งเกินคาดบ้านสมหวังคาดว่าก็ คือสิเป็นปีพุ่นละกว่าจะได้ประมาณนี้แต่ว่านี่ก็ประมาณ5 เดือนกว่านะครับ5 เดือน 4-5 เดือนกว่าก็ได้ยอดผู้ติดตามถึง 5,000 บ้านสมหวังชาแนลก็ได้สัญญาครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วก็แฟนคลับแฟนเพจว่าสิหาของที่ระลึกให้แล้วครับของขวัญให้ แต่ว่าก็บ่ได้หลายนะครับบ่ได้หลายหรอกก็สิ เขาเอิ้นว่าซุ่มเอานะครับซุ่มเอาซุ่มให้นะครับเป็น ของที่ระลึก เป็น ของที่แทนคำขอบคุณจากบ้านสมหวังชาแนลที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้ซอยกันสนับสนุน ตลอดมานะครับผู้บ่ทันใดก็รอไปอีกนะครับบ้านสมหวังชาแนลสิมี ของที่ระลึกดีๆนะครับ โดย เต็มใจโดยความเต็มใจโดยความที่อยากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับก็จะหามาอีก ใน ช่วงที่บ้านสมหวังชาแนลเดินทางไปถึงหมื่นชิปนะเอาโทษหมื่น ยอด sub ยืนผู้ติดตามยอดผู้ติดตามอีกครั้งหนึ่งก็จะได้หา ของที่ระลึกมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าช่วง 5,000 ที่ผ่านมาบ้านสมหวังชาแนลก็ได้เตรียมไว้นะครับก็เพิ่งมีโอกาสนะครับออกมา ตั้งกติกาออกมา ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้ร่วมสนุกกันนะครับ เพื่อรับของที่ระลึกจากบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังชาแนลก็สิบ่มีหยังหลายหรอกครับกติกาง่ายๆนะครับเพียงแต่ตอบคำถามของบ้านสมหวังชาแนล3ข้อนะครับลงในคอมเมนต์ ประจำวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่จะถึงวันศุกร์บ้านสมหวังชาแนลสิออกไป ถ่ายทำนะครับตลาดนัดโคกระบือ บ้านสมปอยน้อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษแหละครับ เป็นเจ้าที่บ้านสมหวังชาแนลมีภารกิจ ที่จะต้องไป ตอบแทนบุญคุณพ่อนะครับออกไป เยี่ยมพ่อที่หายป่วยจากโควิดซึ่งเพิ่นตามที่บ้านสมหวังชาแนลเคย ไปกราบขอพรเพิ่นครั้งก่อนนะครับเพิ่นมีอายุ90 ปีภายในปีนี้แหละปรากฏว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่น ติดโควิดนะครับเพิ่นป่วยแล้วก็บ้านสมหวังชาแนลภาวนาตนว่าถ้าเพิ่น หายออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ ก็จะไปเยี่ยมเพิ่นไปรดน้ำดำหัวเพิ่นเนื่องจากช่วงสงกรานต์เพิ่นบ่สามารถสิมาบ้านสมหวังได้แล้วก็บ้านสมหวังชาแนลหรือผมนี่บ่สามารถสิไปเยี่ยมเพิ่นได้นะเพราะอยู่ในช่วงที่เพิ่น รักษาตัวนะครับอยู่โรงพยาบาลช่วงนั้นบ้านสมหวังชาแนลก็เป็นห่วงแหละครับเพิ่นอายุสูงเนาะคนสูงอายุ ติดโควิดนี่ก็ โอกาสมันก็รอดยากนะครับแต่ว่าคุณพ่อสีหาสมหวังนะครับพ่อ ของบ้านสมหวังชาแนลของครูทัดของผมนี่แหละครับก็ ถือว่าเพิ่นโชคดีผมก็โชคดีนะครับที่พอสุขภาพแข็งแรงกลับมาคือเก่านะครับหายจากโควิดได้ออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเพราะฉะนั้นบ้านสมหวังชาแนลก็เลยมีกำหนดการว่าจะเดินทางนะครับไปกราบขอพรเพิ่นอีกครั้งนึงเพื่อขอกำลังใจแล้วก็ไปอวยพรไปรดน้ำดำหัวให้เพิ่นนะครับไปขอพรรดน้ำดำหัวให้เพิ่นนะครับในช่วง สัปดาห์ นี้นะครับจะเดินทางวันศุกร์เพราะฉะนั้นก็จะได้แวะ นะครับตลาดส้มป่อยน้อยบ้านส้มป่อยน้อยเพื่อถ่ายทำคลิปฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับเพราะมันเป็นทางผ่านไป แต่ว่า บ้านสมหวังชาแนลสิมีกติกาสอบถามนะครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร เอาเป็น ว่าเกี่ยวกับสนามนั่นแหละสนามบ้านส้มป่อยน้อยนะครับบ่ฮู้ว่าคลิปใดที่ผ่านมาให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรย้อนกลับไปเบิ่ง ว่าบ้านสมหวังชาแนลนะครับ เคย ไป ถ่ายทำแล้วก็ไปประทับใจกับ งัวนะครับงัวแม่พันธุ์ตัวหนึ่งสูง เป็นงัวที่สูงที่สุดในบรรดาที่บ้านสมหวังชาแนลเคยถ่ายทำมานะครับ บ้านสมหวังชาแนลก็ได้ถามเพิ่นนะครับนายฮ้อยเพิ่นจูงเสือกอยู่ก็ถามว่าสูงเท่าใดเพิ่นก็ตอบบ้านสมหวังชาแนลมานะครับเป็นเซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้น อยากถามเกษตรกรแฟนคลับแฟนเพจพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ต้องการอยากได้ของที่ระลึกจากบ้านสมหวังชาแนลเพื่อเป็นการขอบคุณก็ลอง ไปค้นคว้าเบิ่งบ่ฮู้ว่าคลิปใดล่ะครับแต่ว่าอยู่สนามส้มป่อยน้อยนะครับ ว่างัวตัวนั้นมันสูงเท่าใดเป็นเซนติเมตรนะครับเป็นเซนติเมตรนะครับนี่คือคำถามที่หนึ่ง ผู้ใดตอบได้คำถามใดก็ตอบมาครับเอาแค่ถูกคำถามเดียวพอนะครับผู้ใดได้คำถามใดก็ตอบมาในคอมเมนต์ของวันศุกร์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาผมก็จะสุ่มครับตอบถูกหลายนะครับสมมติถูกตอบถูกหลายกว่ารางวัลของที่ระลึกบ้านสมหวังชาแนลก็จะสุ่มนะครับสุ่มให้รางวัลนะครับให้ของที่ระลึกนะครับ อัน สิมีอยู่3คำถามตอบถูก1คำถามใดนะครับ คิดได้1คำถามก็ตอบมาเลยนะครับบ่จำเป็นต้องว่าถูกทั้ง3ที่ผมถาม3ข้อก็เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเลือกตอบ ถึง1ใน3นั่นได้เลยนะครับผมคำถามที่2นะครับบ้านสมหวังชาแนลนะครับก็ ออกไปสำรวจราคางัวราคาควายเอาสนามบ้านส้มป่อยน้อยอีกนะครับ จากบ้านสมหวังชาแนล ไปถึงสนามบ้านส้มป่อยน้อย ผมได้เคยแจ้งไว้ในคลิปหนึ่งนะครับ ว่าระยะทางไกลประมาณเท่าใด นะระยะทางไกลนะครับระยะทางจากบ้านสมหวังชาแนล ไปตลาดบ้านส้มป่อยน้อยนี่ เป็นระยะทางประมาณจักกิโลเมตรต่อเป็นกิโลเมตรนะครับผมได้ว่าไว้อยู่คลิปหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับก็ไปเบิ่งนะครับ แต่เป็นคลิปจากบ้านส้มป่อยน้อยอันนี้ใบไห้นะครับก็คือสีหู้กันแล้วก็ลองย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆก็จะหู้นะครับผมก็ตอบมานะครับผู้ได้หู้ก็ตอบมาเป็นกิโลเมตรนะครับระยะทางจากบ้านสมหวังชาแนลไปสนามบ้านส้มป่อยน้อยนะครับเป็นคำถามที่2ส่วนคำถามสุดท้ายนะครับคำถามที่3ก็คือ บ้านสมหวังชาแนลนะครับ ก็เป็น ยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์น้องใหม่นะครับได้ออกไปสำรวจราคางัวราคาควายนะครับตามคอกตามฟาร์มนำแล้วก็ตามตลาดนัดโคกระบือนำนะครับก็ถือว่า ยังบ่ทั่วถึงนะครับเนื่องจากเป็น น้องใหม่อยู่ นะครับประสบการณ์กับบ่ทันหลายกับบ่กล้าไปไกลแล้วครับก็ไปอ้อมแอมนะครับแถวบ้านสมหวังชาแนลแน่ อยากสอบถามพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ติดตามนะครับแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลนี่ซอยกันตอบนะครับตอบมาถ้าฮู้ก็ตอบมาว่าบ้านสมหวังชาแนล ได้ไปสนามหรือตลาดนัดโคกระบือ นะครับ ที่เพิ่นเปิดขาย งัวขายควายนะครับ อยู่ทั้งหมดจักสนามจักตลาดนะครับทั้งหมดที่บ้านสมหวังชาแนลไปแล้วนี่ครับมีอยู่ทั้งหมดจักตลาดนะครับตอบใบให้ครับบ่ถึง10แล้วครับบ่หลายแล้วครับเพราะว่าจะเป็นน้องใหม่อยู่ก็นับเบิ่งก็ได้นะครับให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนับแล้วก็ถ้าฮู้ก็ตอบมาครับ ตอบถูก1ใน3นะครับบ้านสมหวังชาแนลก็สิ รีดไล่ซื้อมาเพื่อจับฉลากนะครับเพื่อจับฉลาก นะครับเพื่อ เสี่ยงนะครับ ให้รางวัลให้ของที่ระลึกกับผู้ที่ตอบถูกนะครับ ครับก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนล นะครับสี่ให้ความเมตตาสงสารซอยติดตามซอยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งให้นำนะครับเพื่อบ่ให้พลาดคลิปดีๆจากบ้านสมหวังชาแนลต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราจะ ร่วมสนุกกันไปตลอดแล้วครับเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับช่วงนี้ก็คือช่วง5,000 sub 5,000ยอดผู้ติดตามซะก่อนนะครับกับบ่มีหยังหลายนะครับบ้านสมหวังชาแนลก็ ถือว่า บ่ลืมบุญคุณแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ให้การสนับสนุน มาโดยตลอดนะครับก็ได้หาของที่ระลึกมาให้ตามสัญญานะครับครับในครั้งต่อไปก็คาดว่าจะเป็นหมื่น sub หรือหมื่นยอดผู้ติดตามนะครับบ้านสมหวังชาแนลก็สิได้หาของที่ระลึกดีๆมาตอนอีกนะครับ ครับก็ มื้อนี้ ก็เป็นมื้อที่บ้านสมหวังชาแนลว่างอยู่บ้านเลี้ยงงัวนะครับอยู่บ้าน อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อทุกมื้ออยู่บ้านสมหวังชาแนลก็ งัวก็ได้เอาออกคอกแน่บ่ได้ออกคอกแน่แหละครับก็ต้องหาหญ้าหาฟางนะครับให้งัวกินน้ำนะครับก็บ่ได้ออกไปไสนะครับนี่คือภารกิจของบ้านสมหวังชาแนลนะครับคือต้องเลี้ยงงัวนะครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มกับของเพราะฉะนั้นการออกไป ตลาดก็จึงบ่สะดวกปานใดนะครับไปไกลแน่ก็บ่ได้แล้วครับเพราะว่ามีภารกิจนะครับก็ต้อง ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจอีกครั้งหนึ่งว่าอยากให้ไปสนามนั้นเพิ่นสนามนี้นะครับบางที่แฟนคลับแฟนเพจ FC เพิ่นบอกมากก็ไปบ่ได้แล้วครับ เนื่องจากว่ามีภารกิจต้อง เลี้ยงวัวทุกวันนะครับเลี้ยงวัวทุกวันครับก็เท่าที่ผ่านมานะครับบ้านสมหวังชาแนลก็มี เรื่องประทับใจมีเรื่อง ภาคภูมิใจอยู่หลายเรื่องนะครับ ก็มี แฟนคลับแฟนเพจ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวได้คอมเมนต์ให้กำลังใจมาตลอดก็ดีใจภูมิใจแล้วก็ ซาบซึ้งใจแล้วครับ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจกันมาตลอดส่วนผู้ที่ติชมบ้านสมหวังชาแนลก็พยายามรวบรวมนะครับ เอามาเพื่อจะนำไปปรับปรุงนะครับต่อไปนะครับ ก็ยอมรับนะครับว่าผมนี่เป็นน้องใหม่ด้านเทคโนโลยีนะครับเครื่องมือในการถ่ายทำนี่จะบ่ทัน ถนัดปานใดนะครับบ่เก่งแหละครับพูดง่าย ก็ต้อง อาศัยประสบการณ์อาศัยระยะเวลาต่อไปต้องเรียนรู้ต่อไปนะครับ บางท่านเพิ่นก็คอมเมนต์มานะครับหลายอย่างนะครับให้เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่บ้านสมหวังชาแนลก็พยายามนะครับทุกคลิปได้ปรับตลอดนะครับแต่ว่าก็ มันก็บ่ทันถึงว่า 100% ยังบ่ดีปานใดล่ะครับก็ต้องพยายามนะครับ เช่นว่าบางคนเพิ่นก็บอกว่าให้ถ่ายห่างๆถ่ายให้เห็น งัวเห็นควายเต็มโตนะครับ แน่นะครับประมาณนี้อย่ายกกล้องสูงหลายอหย่างประมาณนี้เพิ่นก็เสนอแนะมาดีแหละครับดีทั้งนั้นบ้านสมหวังชาแนลก็รับไปพิจารณานะครับ แต่ก็ บอกให้ฮู้อีกอย่างหนึ่งว่าในสนามจริงนะครับงัวควายแน่นนี่หลี นะครับถ้าเฮาไปถ่ายทำจริงๆนะมันจะถ่ายมุมกว้างยากหลาย ยูทูบเบอร์บางท่านเพิ่นก็ตามที่ผม คิดว่าเนี่ยครับเพิ่นจะออกทั้งนอกแน่ออกข้างๆสนามแล้วก็เพื่อถ่ายทำให้เห็น มุมกว้างได้นะครับแต่บ้านสมหวังชาแนลนี่ผมโดยผมนี่ส่วนใหญ่มักลุยแล้วครับลุยเข้ากลางเพราะฉะนั้นมันก็ไป เป็น บ่ถนัดในการถ่ายทำไกลๆนะครับมันต้องถ่ายไกลๆ ความเสี่ยงในการถ่ายทำนะครับกับมีอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าโดยเฉพาะสนามที่เมื่อใดที่เป็นไปถ่ายควายนะครับควายมันมีเขายาวนี่ ต้องระวังจริงๆนะครับต้องระมัดระวังนะครับแน่นๆโดยเฉพาะแน่นๆนี่ต้อง ยากๆแหละครับมันต้องขอโทษขออภัยว่าลางเทื่อคิดว่าสิเฮ็ดแต่มันเฮ็ดบ่ได้นะครับมันด้วยสภาพของหน้างานมันบีบบังคับนะครับต้องถ่ายทำลักษณะนั้นนะครับบางคนก็ว่าอยากให้เห็นทางก้นเห็นเครื่องเห็นชิปอะไรก็จะพยายามนะครับก็จะพยายามอยู่ก้มพยายามก้มลางเทื่อก็ไปมีงัวมาดุดก้นแล้วครับชนก้นก็ต้อง ระวังกันก็ถือว่ายากลำบากนะครับแต่ก็ต้องพยายามนะครับต้องพยายามต่อไป บ้านสมหวังชาแนลโดยผมนี่มาเฮ็ด คลิป เปิดราคางัวราคาควายตามตลาดนั่นนี่เพราะความชอบแหละครับความชอบส่วนตัว ตั้งแต่น้อยมานะครับมักงัวนะครับผู้ลางคนว่าเอา เกษียณมาแล้วคือบ่พักอยู่ซื่อๆว่าซั่น เกษียณราชการมาก็คือบ่พักนะครับพักผ่อนซะว่าซั่น แต่ด้วยความชอบประกอบกับความเหงาแหละครับอยู่ซื่อๆนะครับเคยอยู่กับนักเรียนครับเด็กน้อยมา ทุกมื้อเจียวจ้าวเจียวจ้าวนะครับอยู่กันหลายๆคนนะครับบ่ได้เคยอยู่ผู้เดียวจังซี่ล่ะครับ มันก็เหงาล่ะครับถ้าอยู่นะครับ ถ้าอยู่คนเดียวจะอยู่สองคนครับ คุณครูสำราญผู้จัดการรดาฟาร์มนี่เพิ่นก็ ต่างคนต่างเฮ็ดงานนะครับต่างคนต่างเฮ็ดเวียกอยู่บ้านนะครับเพิ่นก็มีหน้าที่ ดูแลฟาร์มนะความเรียบร้อยทั่วไปของฟาร์มผมก็ทำหน้าที่ซอยเหลือเพิ่นแล้วก็ งานหลักก็คือเอางัวเอาคอกเอางัวไปเลี้ยงนะครับประมาณนี้หาหญ้านะครับอันนี้ก็ต้องแบ่งหน้าที่กันนะครับเพราะฉะนั้นก็คือแก้เหงาได้นะครับหลังจากเกษียณอายุราชการมา ก็ถือว่าเป็นงานนะครับที่ เฮ็ดนะครับที่มักแล้วก็ เฮ็ดให้กับของบ่ได้อยู่ซื่อๆบ่ได้คิดฮอดนักเรียนนะครับในช่วงแรกๆเพิ่งเกษียณมานี่มันก็เป็นธรรมดาบ่ว่าไผแหละครับ <laughs> ก็เคยได้ยินแต่ครูเกษียณเพิ่นเว้าว่าแต่ก่อนนี่เกษียณออกไปนี่ลองเบิ่งเด้อเพิ่นสิเหงาว่าซั่น ก็ประสบกับเจ้าของแหละครับแม่นอีหลีครับก็จึงว่าหาแนวเฮ็ดนะครับออกไปนำตลาดนัดโคกระบือไปพบพ้อกับนายฮ้อยผู้เพิ่นอัธยาศัยดีก็ดีแล้วครับ มีความสุขได้พูดได้คุยได้เว้านัวหัวม่วนกับเพิ่นนะครับก็มีความสุขแหละครับก็ถือว่าแก้เหงาไปได้นะครับก็ถือว่าที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือจาก นายฮ้อยนะครับจากตลาดนัดต่างๆเป็นอย่างดีแล้วครับต้องขอขอบคุณนะครับนายฮ้อย หลายๆท่านนะครับที่การสนับสนุน จากที่บ่เคยเห็นจักกันก็เคยรู้จักกันจากบ่เคยคุ้นหน้าก็เคยคุ้นหน้ากันแล้วครับ เช่นยกตัวอย่างต้องขออภัยในการเอ่ยนามนะครับ เช่นนายฮ้อยเวทนะครับเสี่ยเวทบรรสพือ พญาแตะบรรสพือนะครับนายฮ้อยกอบนายฮ้อยอนาคตไกลนายฮ้อยหนุ่ม นะครับนายฮ้อยวุฒิ พวกนี้นะครับผมยกตัวอย่างมากับบ่เบิดแล้วครับหลายนะครับนายฮ้อยคูนบ้านทุ่งนางโอก ประมาณนี้นะครับหลายท่านที่บ่เคยเห็นจักกันเลยก็รู้จักนะครับ ส่วนนายฮ้อยคำนะครับที่ ถือว่าเป็นญาติกันเคยจากกันมาก่อนอันนี้เพิ่นก็ให้การดูแลให้การซอยเหลือในสนามนะครับที่สำคัญมีเพื่อนผู้นึงนะครับที่เคยเรียนหนังสือมานำกันตั้งแต่ สมัยมัธยม เรียนโรงเรียนจีนแต่ก่อนนี่เอิ้นโรงเรียนจีนกับโรงเรียนยโสธรวิทยาคารนะครับผมไป เรียนอยู่หันม.1 ถึงม.3 ก็ไปได้เพื่อนมากมายนะครับ เพื่อนย่อข้อรุ่น04ก็ซอยสนับสนุนนะครับแต่ว่ามีนายผู้หนึงเป็นนายฮ้อยนะครับมาตลาดทุกวันจันทร์นะครับจากพ่อเพิ่นให้การสนับสนุนนะครับมาสอบถามความ สารทุกข์ทุกดิบแล้วก็ถ้าเพิ่นมีควายเพิ่นก็ให้ไปถ่ายทำเพิ่นนะให้เพิ่นล่ะครับการนี่แหละก็คือ ได้ฮู้จัก นะครับนายฮ้อยหลายๆคนแล้วก็มีหมู่ คอยสนับสนุนอยู่สนามก็เฮ็ดให้บ้านสมหวังชาแนลนะครับก็อุ่นใจขึ้นมานะครับมีกำลังใจในการไป ถ่ายทำในสนามนะครับไปสนามได้เพิ่นเห็นเพิ่นกระทักนะครับนี่คือความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งเมื่อที่เอ่ยนามมาและก็บ่ได้เอ่ยนามนะครับนายฮ้อยหลายคนเพิ่นก็ดีแล้วครับ นะครับดีครับผมนะครับเห็นแล้วก็ทักทายนะครับก็ต้องขอขอบคุณหวังว่าบ้านสมหวังชาแนลก็สิได้รับแรงสนับสนุนจังซี่ไปตลอดแล้วครับก็ภาวนาตนนะครับจะทำหน้าที่นี้ไปจนกว่าสิ แห้งบ่มีพุ่นละครับ <laughs> จะอาสานะครับพาพี่พาน้องออกไปสำรวจราคาที่ตลาดนัดต่างๆกับตามคอกตามฟาร์มนี่บ้านสมหวังชาแนล ตั้งสโลแกนไว้ว่าอาสานะครับ มี FC หลายท่านนะครับถามมาในคอมเมนต์ว่า จะออกให้ไปเปิดราคางัวหน้าคอกสิคิดจังใดสั่นอันนี้ตอบได้เลยว่าบ้านสมหวังชาแนลบ่ได้คิดค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า ปวารณาตนแล้วว่าจะอาสานะครับออกไปเป็นสื่อกลาง ให้เกษตรกรเพิ่นนะครับผู้เพิ่น เข้าบ่ถึงสื่อปานใดนะครับ ก็จะไปเปิดราคาให้เพิ่นตามคอกตามฟาร์มนะครับหรือผู้ใดแฟนคลับแฟนเพจผู้ใดต้องการให้บ้านสมหวังชาแนลไปรับใส่นะครับก็โทรได้นะครับเบอร์โทรกับ 0980165966 แล้วครับโทรเอิ้นโทรใส่ได้ครับผมก็สิอาสาไปนะครับโดยสิบ่มีค่าใช้จ่ายอย่าเอามาให้ผมนะครับ มี นายฮ้อยหลายท่านเพิ่นก็ให้ค่ากาแฟค่าหยังผมก็ปฏิเสธเพิ่นอันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับผมรับบ่ได้เพราะว่าผมภาวนาตนแล้วนะครับบ่มีหรอกครับผมก็บ่มีแต่ว่าผม บ่ขอรับดีกว่ารับแต่น้ำใจนะครับแต่อย่างอื่นผมบ่ขอรับน้ำใจนี่ก็ซาบซึ้งแล้วนะครับครับมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนล มาพบมาพ้อกับพี่กับน้องมาเปิดใจในหลายเรื่องบางเรื่องแล้วก็มา ตอบถามคำถาม เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวพ่อแม่พี่น้องแล้วก็แฟนคลับแฟนเพจเพื่อสิตอบมา เพื่อรับของที่ระลึกจากบ้านสมหวังชาแนลนะครับก็ให้ตอบมาในคอมเมนต์วันศุกร์ไออาชีพนะครับก็คอมเมนต์มาบ้านสมหวังชาแนลก็สิคัดเลือกให้นะครับ แต่บ่บอกไว้ก่อนว่าอาจจะบ่ได้เบิดตอบมาและถูกหลายๆคนถ้าถูกหลายคนนะครับเพราะว่าบ้านสมหวังเปิดว่าตอบถูก1 ใน 3ให้เบิดทุกคนแต่ว่าให้ถือว่ามีสิทธิ์รับรางวัลแต่บ้านสมหวังชาแนลก็สิหาวิธีการจับฉลากให้นะครับเอารายชื่อมาแล้วก็มาจับฉลากให้อาจจะให้ พอนะครับเพราะว่าช่วงเป็นช่วงที่ผมไปเยี่ยมเพิ่นพอดีเลยนะครับ จับเป็นผู้จับให้โชคกับพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่มีหยังหลายหรอกครับเพียงแต่ว่าอยากให้นะครับกับบ่มีหยังหลายบ่มี มูลค่าหลายหรอกแต่ว่าก็เป็นของที่ระลึกจากบ้านสมหวังชาแนลจากใจบ้านสมหวังชาแนลจากใจจากผม แอดมินของบ้านสมหวังชาแนลนี่แหละครับครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า มาขอโทษนำนะครับในคลิปที่ผ่านมา หลังเทื่อมันอาจจะมีข้อผิดพลาด ขอโทษในห้อยอยู่ในสนามบางเทื่ออาจจะล่วงเกินอาจจะ เหตุหยังบ่ถูกบ่ต้องบ่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ แฟนคลับแฟนเพจคือกันบางเทื่ออาจจะเว้าไปบ่ถูกหูอาจจะเฮ็ดไปบ่ ถูกใจก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นำนะครับกับ มาสอบถามก็ให้ตอบมานะครับบ้านสมหวังชาแนลก็สิ มอบของที่ระลึกให้จากใจนะครับครับก็ก่อนจบคลิปก็ อย่าลืมด้วยครับกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสมหวังชาแนลให้ผมนะครับได้ออกทำงานได้ออก หาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหา นายฮ้อยตามตลาดนัดคือเก่านะครับมันจะได้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปนะครับครับก็ ขอให้พรให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกผู้ทุกคนนะครับ รวมทั้งแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับเบิดหนี้เบิดสินนำกันนะครับครับสำหรับคลิปนี้พบกันแค่นี้ครับสวัสดีครับ